สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะไปแนะนำวิธีการเดินทางไปยังโรงเรียนกวดวิชา NISIT TUTOR สาขาสยามสแควร์ ตอนนี้เราอยู่บนถนนพระราม 4 มุ่งหน้าแยกศาลาแดง ตอนนี้ด้านขวามือก็จะเป็นวันแบงคอก หลังจากข้ามแยกมาแล้วจะพบว่าสวนลุมอยู่ด้านขวามือ ถึงตรงนี้รบกวนผู้ปกครองทุกท่านขับรถชิดซ้ายเอาไว้นะครับ เราจะไม่ขึ้นสะพานข้ามแยก โดยด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นโรงแรมดุสิตธานี ที่ตอนนี้รีโนเวทใหม่อย่างสวยงาม หลังจากที่เราผ่านสี่แยกนี้ไปเรียบร้อยแล้ว รบกวนให้ผู้ปกครองขับรถชิดด้านขวา เพื่อเตรียมตัวเลี้ยวเข้าสู่ถนนอังรีดูนัง หลังจากเลี้ยวขวาเข้าถนนอังรีดูนังแล้ว ให้ขับรถตรงไปเรื่อยๆ ด้านซ้ายจะผ่านโรงเรียนสาธิตปทุมวัน โรงเรียนเตรียมอุดม พอถึงตรงนี้รบกวนผู้ปกครองทุกท่านขับรถชิดซ้าย จะพบกับคณะสัตวแพทย์อยู่ทางด้านซ้ายมือ และเตรียมตัวเลี้ยวเข้าสยามสแควร์ ก่อนถึงแยกพระราม1เลี้ยวตรงซ้ายมือนี้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้ถึงถนนพระรามที่ 1 หลังจากเลี้ยวเข้าสยามสแควร์และรับบัตรจอดรถด้านขวามือแล้ว ให้ผู้ปกครองชำเลืองดูบริเวณตึกแถวด้านขวามือ จะพบกับทางขึ้นโรงเรียนกวดวิชา NISIT TUTOR ซึ่งด้านล่างจะอยู่ติดกับสถานีตำรวจย่อย โดยสามารถเดินขึ้นบันไดสีชมพูนี้ขึ้นไปยังบริเวณชั้น 2 ชั้น 3 และชั้น 4 ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียน NISIT TUTOR ได้เลยสำหรับผู้ปกครองที่ต้องการจะจอดรถเพื่อรอรับบุตรหลาน หรือเดินช้อปปิ้งในบริเวณสยามสแควร์ สามารถเลี้ยวซ้ายจอดรถได้ที่อาคารวิทยากิจ หรืออาจจะเรียกว่าตึกศูนย์หนังสือจุฬานี้ได้เลยนะครับ